ตอนนี้เราก็ยามเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานเช้านี้ นี่นะครับ ปลากดล้วนๆนะครับ โหอย่างหมานเลยเช้านี้มากับพี่เทียบนะครับ พี่เทียบแกสายลุยนะครับ ปลากดล้วนๆเลยนะครับ ปลากดเหลืองครับผม ยังไงก็ แล้วก็ตะข่ายปลาลากกล้วยนะครับผมเดี๋ยวผมอัพเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ นี่นะปลาลากกล้วยครับผม ได้เยอะอยู่นะครับผมประมาณโลหนึ่งนะครับ พอดีแกเก็บแล้วนี่นะครับ ประมาณกิโลหนึ่งครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ suriya Channel นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศยามเช้านะครับผม สวัสดีครับ